สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว Matthäus นะครับผม นะเวลตันเนี่ยอยู่ที่ 97 นะ อันนี้ boost เลยนะ อันนี้เรา boost แล้ว boost บาเยิร์นนะผม มัสเทอุส มาเรามาดูค่าพลังผมเล่นกลางรับได้นะ ยืนต่ำได้นะฮะ ทำเกมรุก 89 ball control 90 ระบบตัว 91 ส่งสั้น 91 เปิดบอล 94 จบสกอร์ 92 นะ ลูกตั้งเตะ 98 เลยนะฮะ ความโค้ง 86 สปีด 90 สปีดต้น 90 พลังการยิง 99 ว่ะ เอาเรื่องนะ แข็งแกร่ง 85 balance 97 stamina 94 นะ มีทำเกมรับด้วยนะผม 94 นะฮะ แล้วก็ ball winning 91 acceleration 91 นะ ถือว่าเล่นเกมรับได้ เกมรุกได้ ยิงไกลคม แล้วก็ skill ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ skill ยิงเนี่ยนะผม มี skill ยิงไกลครับผม ยิงลูกพุ่งนะฮะ ยิงโดยไม่ต้องจับบอล ยิงท่ายากอะไรเงี้ย มี skill แทงบอลนะผม แทงบอลทะลุช่องนะฮะ เปิดบอลพุ่งตามประกบคู่ต่อสู้ได้ดีนะผม เข้าสกัดได้แม่นยำ มี skill กัปตัน แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะผม skill มีทั้งรุกแล้วก็รับนะ มีทั้ง skill เกมรุกแล้วก็ skill เกมรับนะผม มัสเทอุสนะฮะ โอเค มาแผนนี้ค่อนข้างดี มั้ง ดีหมดแหละผมอะถ้าเป็นหน้าคู่นะ ถ้าเป็นหน้าคู่แล้วก็มีแบบซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะ มาผม Open Challenge Open Challenge มา เดี๋ยวนะ อันไหนวะ อันนี้ หลงหมดแล้วนะ โอเค มาผม ลุยฮะ มัสเทอุส โอเคผมมา เกม แรกสำหรับมัส
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
เทอุสนะครับผม มัสเทอุส
These are indeed conditions for a beautiful game.
มา เป็นกองกลางนะ ฮะ
The backdrop here, picturesque, idyllic.
กองกลาง ยิงไกลดีนะเปิดบอลได้นะผม
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
พวกการ เปิดบอลสองสั้นเนี่ยได้เลยนะฮะ มา เ ข้าในมาอย่าง นี้
added to a really jovial, happy mood in the stands,
ไป บัสเตนมา ที่ปาเป้ปาเป้
hoping to raise the level of sound by
มีคนวิ่ง มี คนวิ่ง
more than a few decibels.
บัสเทอุสยิงอุ้ย
Shirt, shot a goal!
ยังไง โอ้โห ขึ้นสูง นะ
Oh, that's great defending to cover for the goalkeeper and just gets...
ขึ้นสูง เหมือนกันนะ เนี่ย มาที่มัสเทอุสครับผม ยังไง
Matthäus.
ไม่มีใครเข้าว่ะ แต่ยิงไกลดีนะ ยิงไกลค่อนข้างดีนะ ถ้าไม่เข้าผมยิงได้เลยนะเนี่ย ขอใกล้ๆกว่านี้ ยิง
He's had a shot!
แหม
Oh, that is rather wayward.
ทำเป็นประมาทนะฮะไม่ยอมเข้า
I
บอล
think a little eagerness just got the better of him.
แหมลองสับไกลครับผม
He may have been thinking about back page headlines there.
ยังไม่ตรงกรอบฮะ ดักสวยครับผมโรนัลโญ่ฮะ
And it's Van Basten.
แล้วก็แทงมาเลย ยิง เอาวะ เอาวะ ขอยิงก่อนแล้วกันนะ ขอยิงก่อน แล้วกัน
Well, as soon as they made that
มาที่เมสซี่ฮะ มัสเทอุสเอ้ยรันโยมามัสเทอุสครับผม
Ronaldinho.
ไปเลยฮะ
Matthäus. Van Basten.
ยาวๆบาสเตน โรนัลโย
Ronaldinho.
มาที่ฟันบาสเตนมีคนวิ่งแล้ว
Here's Van Basten. And the shot!
ยิงโอ้โหเสา ใส่เต็มข้อผมมัสเทอุสนะ อู้แต่ชนเสาวันนิดเดียวจริงๆ
Bruno Fernandes.
โคตรเสียดาย
Well positioned to make that interception.
นะไม่เป็นไร ใหม่ครับ ผม
Jordi Alba plays it forward.
เสียดายมาก
Tries lifting it over.
เมสซี่ยิงเลยแล้วกันฮะโอ้
Messi!
ยังเสียดายไม่หายนะ
Good effort, and it is right on half-time. So a very watchable game so far.
หนึ่งๆชนเสานะโอ้
Action at both ends and the team's level.
ผมหลาย 2-3 วันมาเนี่ย ผมยิงชนเสาเยอะมากจริงๆ
Any strong opinions on the first half?
2-3 วันเนี้ย ชนเสาแม่งทุก เกมเลย
Yeah, I think they'll be happy with that scoreline.
นะ นักเตะจะดี แค่ไหนมันก็ชนเสา
I just hope the second half is as good as the first.
ตลอดอ่ะ
It's been pulsating stuff.
ไม่รู้ทำไม นะแม่มันดูดเสา <laughs> มันดูดเสานะโอ เค
Come to the break with.
มาต่อเกมครึ่งหลังนะฮะแต่ก็ ถือว่าดีนะ
There's the whistle then to start the second half.
ทรงดี นะ ทรงดี
So both teams emerge the same as they were before the break.
มาที่โรนัลโญ่ครับผม มัสเตอุสไปแล้วฮะแต่ก็ถือว่าได้เลยนะ
Matthäus.
หลายๆอย่างมันได้เลยนะฮะ มาฝาก ฟาบาสเตนมามัสเทอุสยิงอีกครั้งโอ้โห
Van Basten.
ขึ้นเกมสวยนะโอกาสยิงเยอะเหมือนกัน
That has certainly tested the keeper.
นะแต่ยังไม่เข้าว่ะมันต้องเข้า
Well, as Tesco Peter, the keeper has just received an A+ grade.
สักครั้งแหละจริงๆ โอกาสยิงเยอะ ขนาดนี้นะ มาเปิดไปเลยฮะ โอเคจบเกมแรกฮะพยายามให้มันยิง มากเกินไปจนแบบเสียโฟกัสนะ
And that is it. The referee has seen enough.
ผม ไม่เป็นไรครับผมอยู่ ที่ 1-1นะเกมนี้
A game that had everything except a winner.
ถือว่า
Really watchable
ทำเกมรุกดีเหมือน
and honours even.
กัน นะ
Your reflections then, Jim.
ทำเกมรุกดี
Well, neither side could get over the line here.
นะผม มัสเทอุได้ไป
Perhaps one team might be happier, but
6 นะไม่ น่าเกลียดนะฮะไม่น่าเกลียด มา
at the final.
โอเคผมมา เกม ที่ 2 สำหรับมัสเทอุนะ
Well, we have the most perfect day for you.
เกมแรกถือว่าโอเคนะ
A warm hello in every sense of the word.
ขึ้นเกมโอเคนะผมลงมารับก็โอเค
The sun is out and football has
นะแต่ยังไม่โอเคก็คือยังยิงไม่ได้ครับผม
a special place on this most idyllic of days.
ต้องยิงให้ได้ฮะ มา ได้บอล ยกไป เลยแล้วกันฮะลูกนี้แม่นไหมป๊อป
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so shoots!
ปี้ โอเคว่ะเปิดบอลสุดว่ะเป๊ะมากนะ
Some of the best managers I've played
ดูดิ แล้วกองหน้าเป็นป๊อปเป้ด้วยนะ
insisted on starting as you mean to go on.
เอาแล้วนะมัสเทอุส
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
เอา แล้วนะ แอสซิสต์ไป 1 มา สูตรนี้โดนใช้บ่อยก็ลองใช้คืนมั่ง
He really does look at it.
ผมโดนบ่อยมากนะก็เลยไม่ เฮ้ยใช้กันเยอะใช่ไหมเอามาใช้มั่ง
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss. Pretty good.
ดักได้สวยไม่ฟาวด้วยนะ
And it's Van Basten.
รอแล้วก็เทงมามัสเทอุสไปแล้วครับผม
Matthäus,
ลูก นี้
he's got away.
ลูกแห่งความหวัง จบมาผม โอ้โห
By someone who thrives.
ไม่ได้ผลแล้ว โอเคผมจบครึ่งแรกฮะ
Half-time whistle goes.
อยู่ที่ 1-1 เหมือน เดิมนะผม
So a very watchable game so far.
อยู่ที่ 1-1 เหมือนเดิมแต่เกมนี้ไม่
Action at both ends and the team's level.
ค่อยมีโอกาสได้ยิงนะฮะเกมค่อนข้างตึงนะผมมาต่อเกมครึ่งหลังนะฮะ
Well, the scoreline indicates a Pretty tight game, but there has been a lot of action in it,
มัสเทอุสนะผมอาจจะมี3 เกมนะ ดูจาก ทรงแล้ว
and it has been an exceptionally good watch.
นะ จากทรงแล้วอาจจะมี 3 เกมนะ
The score at half-time. Maldini.
มาที่มัสเทอุสนะผมลงต่ำเหมือนกันนะฮะ
Matthäus.
มัสเทอุส
Beckham.
ไป ฝากก่อน ฝากก่อน
Mbappe.
มาบัสเตน แทงลูกนี้มัสเท อุส
He's through. And he's there to cut it out.
ยังไม่ได้ฮะ แม่ โอกาสมีนะ
Ceballos goes looking.
โอกาสมีนะฮะ
Torres spreads it.
มาที่ฟานบัสเตนนะผมเปิดมาโดยมัส เทอุส
So we have a breakthrough.
ยิงเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหสูตรนี้อีกแล้วฮะ
Real chance!
สูตรนี้ค่อนข้างได้ผลนะ
They have come roaring back.
มัสเทอุสมันก็เปิดแม่น ด้วยครับผมมา ได้ปะได้ปะ
It is a good finish. The odds were against him.
ได้ปะ
Little matter.
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had it where they wanted, yet somehow he's worked a scoring position when it didn't seem on.
อยู่ครับผม มาที่ ยังได้อยู่ฮะ มัสเทอุส
It's really crafty business, that.
ฝากก่อน ไป แล้วก็เทงมาลูกนี้บัสเต้นคน เดียวอุ้ยอ
So all square and not for the first time.
ย่าไปเสียบเขา พลาดพลาด
Well, they just couldn't have responded.
โอเคผม เกมนี้ฮะ
And that's that.
อยู่ที่ 3-2นะผมแพ้นะ
What a game. Memorable for its fluctuation in fortunes, an astonishing turnaround.
แต่ก็ถือว่าทำได้ดีไหม โอ้โหแต่ ก็
What do you take away from it all, Jim?
Well, the game plan for me just looked a little confused, and the crowd seemed to pick up on this early on, and it just created a kind of negative vibe around the whole stadium.
ก็เป็น 6.5 นะผมก็ไม่น่าเกลียดนะ 6.5 ครับผม แอสซิสต์ ไป 2นะ ฮะเปิดบอลถือว่า โอเคเลยนะ มัสเทอุสนะเปิด
I think this performance is one
บอลโอเคเลยนะฮะ โอเค
best deleted from the memory bank.
มาส่งเกมยังไม่พอวะ มันยังไม่เด่นนะ ผม
About out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
ยังไม่เด่น พอวะนะแต่ฟอร์มดีนะ ขึ้นสุดไหมก็อาจจะไม่สุดเท่าไหร่นะแต่ลงอ่ะลงอาจจะลงมาต่ำนิดนึงนะโอเคมัสเทอุสนะผม นะมาต่อเกมที่3มาเกม2ยังไม่จุใจว่ะ มา โอเคผมมาต่อเกมที่ 3นะฮะ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
2เกม แรกก็ยัง ยิงไม่ได้นะแต่แอสซิสต์นะ ผม
It doesn't get a whole lot better than this.
เกมแรกก็แอสซิสต์ได้เกม2ก็แอสซิสต์ได้นะฮะ
The conditions are utopian.
อาจจะเป็นสายแอสซิสต์มากกว่านะเพราะมันเป็นกอง
The sky is blue
กลางด้วยไง สูตรเดิมฮะ
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
ไป สูตรนี้ใช้บ่อย นะ มาครับผม
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
มาที่ มัสเทอุส ฝากมา บาสเตน
Ronaldinho.
มัสเทอุสแทงมาลูกนี้ยิงเลยแล้วกัน แล้วก็ยิงอีกที
Van Basten!
นะ กดยิง อย่างเดียวนะ
He's pulled off a fine save.
ครับผม กดยิงอย่าง เดียวนะ
Van Basten simply didn't do anything wrong.
โอเค ได้ทุ่มเอ้ยได้เปิดมุมเว้ย
He was thwarted by brilliance.
นะ
Van Basten.
โอเคครับผมจบเกมครึ่งแรกนะครับผม
That'll be the last act of the first half.
อยู่ที่ 1-0 นะฮะ ก็ยังไม่เด่นหรอก เกมนี้นะ
Off they go for half-time.
เกมแรกยังดู เด่นกว่า
Did indeed come in the first half.
นะจริงๆ เกมแรกยังดูเด่นกว่านี้นะมัสเทอุสไม่ยิ่งเล่นยิ่ง
Only been that one goal.
ไม่เด่นว่ะ
It is very, very tight.
อะไรวะเนี่ย นะ ยิ่งเล่นยิ่งไม่เด่น ว่ะ
Well, you obviously have to give credit to the front for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
ไม่ว่าจะเด่นขึ้นไม่ เด่น นะหรือว่าผม จะ ใช้มันมากเกิน ไปวะทุกคน
They worked tirelessly for me.
แบบหลุดโฟกัสอะไรเงี้ ย มา
Leading 1-0 at the break.
ต้องได้แล้ว ทุกคน
Use of space and good understanding to pull it off.
มาที่มัสเทอุส ล็อกกับหนึ่งมายังได้อยู่ครับผม ไป
And that has added a whole new complexion to the game.
บัสเตน มัสเทอุสแทงมา เอ็มปัปเป้
Yeah, for me, both sides are...
ลูกนี้ยิงโอ้โห
Has a hit!
He scored!
แต่ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือ
And they're back in front!
assist นะ assist ดีมากนะ แต่ผม ดันไปพยายามให้
Well, that is about as cool as they come.
มันยิงให้ได้ไง มันก็เลยออกมาไม่ดี
He picked his spot expertly.
แต่เรื่อง assist เนี่ยมันได้ทุก เกมเลยนะเว้ย
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
เนี่ย มาแต่ผมก็ยังเป้าหมายคือต้องยิงครับผม
There was real venom in the strike
เป้าหมายของผมก็คือต้องยิงให้ได้ฮะ
and clear composure from the placement.
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องยิงให้ได้มัสเทอุสนะครับผม
Certainly caught him there, secluded.
ฝาก ไป
And here's Van Basten.
มา มา
Mbappe.
ปัปเป้ลองยิง
Mbappe.
โอ้โห มาว่ะพวกนี้ครับผม
They've scored!
โอ้โหมัสตูดไม่ทันจริงๆฮะเพราะมันเหมาะกับการเป็น assist มากกว่าแต่ผมพยายามให้มันยิงไง
And surely now the result's beyond doubt.
มากว่าจะได้ลูกนี้โอเคครับผม
And time is up.
นะ
And the manager heads down the tunnel, swathed in satisfaction.
จบเกมที่ 3ว่ะ สังเกตเลยว่าผมพยายามให้มันยิงตลอด
Team have carried out his instructions to the word,
ผมพยายาม ป้อนให้ยิงตลอด แต่มัน ไม่ได้จริงๆ
and they have got their win.
ฮะ ไม่ได้จริงๆ
To summarise what we've seen today then, Jim.
สุดท้าย แม่ง นะ
Well, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
สุดท้ายแม่งมา จบ ที่ assist อย่างเดียวเลย assist อย่าง เดียวเลยนะฮะ
For me, they were persistent and ruthless.
ปัปเป้ผมยิงไป3 เม็ดนะ มาสเตอุส assist 1ก็ assist ทุกเกมนะเอา
Just about out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
จริง มาสเตอุ สนะ assist ทุกเกมเลยเพราะว่า ผมพยายามให้มันยิงมากเกินไปนั่นแหละ <laughs> ก็เลยแบบเสียทรงนิดหน่อย แต่ผ่านนะโอเคนะ assist ทุกเกมนี่โอเคแล้วนะ เปิดบอลได้นะผมส่งสั้นชิ่งอะไรเงี้ยถือว่าดีเลยนะผมนะฮะไม่ต้องพยายามให้มันยิงหรอกทุกคน <laughs> assist ก็ดีแล้วนะผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถือว่าดีนะผมส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.